เหมือนในการ์ตูนเลย Rachel สวยมาก Gal Gadot ก็คือสวยสุดๆไฮโฮไฮโฮคนแคระน่ารักมาก มีคนแคระน่ารักอะสวัสดีครับภูจากช่อง POOH MONSTER นะครับทุกคนแล้วก็ในตอนนี้นะครับตัวอย่างของ Snow White ภาคคนแสดงตัวอย่างที่ สอง ก็ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รอดูมากๆ เพราะว่าจากตัวอย่างแรกคือแบบดีสุดๆ ทุกอย่างคือแบบดีมากๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าตอนนี้อยากดูมากๆยังไงก็ไป react กันได้เลยครับ ชุดตอนแรกชุดตอน แรก
This is my father's kingdom. A place of fairness. But the queen changed everything.
สวยมาก
Take him away! Your Majesty.
What did you say?
อันนี้คือเจ้าชายปะ
The people need some kindness.
You know, I really don't remember you being this opinionated.
Rachel สวยมาก Gal Gadot ก็คือสวยสุดๆ
Mirror on the wall, who is the fairest of them all?
เหมือนในการ์ตูนเลย
I look at you, and I just want
น่าจะเห็นเรื่องราวในปราสาทตอนแรกมากขึ้นนะครับทุกคน
fairest of them all.
Gal Gadot คือเหมือนในการ์ตูนเลย อันนี้คือนายพราน มีนาคมนี้ ปีหน้าครับ ฉากในป่าสวยมาก
My parents always said this forest was a magical place.
ป่าวิเศษ ชอบชุดอ่ะ
Hello? Is there anybody here?
บ้านคนแคระน่ารักมาก ไฮโฮ ไฮโฮ อุ้ยน่ารักอ่ะ คนแคระน่ารักมาก อุ้ยคนแคระน่ารักอ่ะ
What did you think I was?
Nothing goes.
ผี ไฮโฮ
The queen stole everything from all of us. I'm gonna need your help.
อุ้ยน่า รัก
It's time to restore our kingdom. Waiting on a wish, holding out for someday, hoping somehow, some way.
อันนี้ เพลงใหม่หรืออะไรอ่ะ
Find Snow White.
I close my eyes and see the girl I
อันนี้คือเพลงใหม่ ใช่ไหม
Our kingdom, but now we're here to take it back.
You were saying?
I'm sorry, my dear. Did I frighten you?
ไฮโฮ สวยมาก Rachel สวยมาก เฮ้ย เอาจริงว่าทุกคนอยากดูมาก คือมันดีอ่ะเขารู้สึกว่ามันต้องดีแน่นอน ชอบชุด Rachel อ่ะ ชุด Rachel สวยมาก อันนี้ชุดตอนเริ่มที่ในการ์ตูนก็จะแบบเป็นชุดขาดขาดหน่อย แต่อันนี้ก็ดูดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็มีความเป็นแบบโทนสีส้มๆ มันดูแบบหม่นๆนิดนึงอ่ะผู้จำไม่ได้ว่า Evil Queen นี่คือทำไมเขาถึงมาอยู่ในปราสาทกับ Snow White นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีเรื่องราวบอกหรือเปล่า หรือว่าเป็น feel แบบแม่เลี้ยงอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจนะครับ เอาจริงว่าชอบฉากในป่ามาก บ้านคนแคระคือน่ารักสุดๆ แล้วแบบ สัตว์ทุกอย่างอ่ะ มันดูน่ารักอะทุกคน เอาจริงมันเหมือนพินอคคิโออีกแล้ว มันเหมือนพินอคคิโอภาค live action อีกแล้วแบบตัวละครของสัตว์อะมันไม่ได้แบบโอ้โหสัตว์แบบเป็นสัตว์ขนาดนั้นอะแต่มันมีความแบบละมุนละมุนมีความเป็น character น่ารักน่ารักอะมันยังมีความเป็น feel แบบออกแอนิเมชันมีความแบบเทพนิยายแฟนตาซีอย่างเงี้ยทุกคน mood มันแบบดีมากแล้วด้วยความที่ชุด Snow White มันเป็นแบบสีน้ำเงินสีแดงอะพอมันเข้าไปอยู่กับในฉากแต่ละฉากอะมันเด่นขึ้นมาเลยอะทุกคนชอบชุดของ Snow White มาก เป็นโทนสีที่แบบเห็นเราต้องมองอะนี่มีเตียงนอน เตียงนอนมีของโดปี้สนิซี่แฮปปี้จะบอกว่าผัวยังจำชื่อของ character คนแคระยังไม่ได้นะครับทุกคนคิดว่าจะต้องไปจำแล้วว่าใครชื่ออะไรบ้าง อุ้ย ฉากนี้คนแคระน่ารักมากแบบเปลี่ยนชุดมาในการ์ตูนเนี่ยแต่น้องคนที่พูดไม่ได้น่ารักมาก มีความแบบหูโตๆในแอนิเมชันก็หูโตเหมือนกัน นี่คือฉากไหน แสดงว่าอันนี้คือเพลงใหม่ใช่ไหมทุกคนเหมือนจะเป็นตอนที่ Snow White แบบตอนเริ่มเรื่องเลยอะไม่ใช่เพลง I wishing ไม่ใช่ใช่ไหมน่าจะไม่ใช่ แต่แบบดนตรีมันดูแบบ ฮึกเหิมอะ อ๋อ เรารู้สึกว่าเขาจะเพิ่มเรื่องว่าแบบราชินีอะ Evil Queen อะเขาอยากจะแบบครองเมืองด้วย แต่ก็อยากทำลาย Snow White ที่เป็นคนที่สวยที่สุด แล้วก็แบบมีใจเมตตาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว Snow White เขาก็อาจจะลุกขึ้นสู้กลับมาสู้กับ Evil Queen เพื่อที่จะให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ Rachel สวยมากทุกคน ยังยืนยันคำเดิมว่า Rachel หน้าเหมือน Snow White อะส่วนผมเรา ก็แบบอย่างเงี้ยแหละ แต่ก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นก็โอเคอะเฉยๆเฉยๆก็สำหรับเรื่อง Snow White ภาค Live Action นะครับ ก็จะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีหน้านั่นเองนะครับ จะบอกว่าเรื่องนี้ภูรอดูมากๆ เป็นไงบ้างครับทุกคนแบบชอบกันหรือเปล่า ส่วนตัวภูคือชอบมากๆ ชอบทุกอย่าง ถ้าใครแบบชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ